อันนี้ก็ได้มาบันทึกเทปโทรทัศน์รายการเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย อายุก็2 เดือน อายุปลานะไม่ใช่อายุคน ปลาดุกที่อยู่ในบ่อนี้ก็ปล่อยไปทั้งหมด 5,000 ตัว ตัวดำๆปื้ดก็มีครับไอ้ดำ ไหนเราบอกว่ามัน ตัวใหญ่เท่าแขน แขนใครครับ แขนเขียดอีโมครับ ตัวใหญ่จริงๆก็มีครับ โอ้มึงมันมีหมองส่วนอยู่
อืม
บ่อปลาดุกได้ผลครับได้ผลจริงๆ ดำปื้อๆครับทำไมมันสีดำปื้อๆครับ
ตกน้ำไหมอ้วน มันพอกันกินบ่ล่ะหัวอาหารน่ะ
รู้ สึกว่าจะหัวโต
ฮะมันจ่อยดิน่ะ
แสดงว่ามีรอยหัวหันหน่อย ตอดขาเขาหน่อย มูดำๆก็ไม่รู้เห็นปะ
พันอะไรวะเนี่ย
ตอดหัวโปรตีนของแมงเลย พอเลย จะถ่ายโดนไหนมัน เดี๋ยว เอาเป็นภาพ นิ่งเนี่ย
หยุดตัวไหนล่ะ
ยุดกดตัวบนเลย นั่นละ นั่นละกด
บ่หยุดอะ